เอาละครับกลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดรายการ TOYOTires Racingcarthailand Event ที่ 4 ครับผม ตอนนี้เราอยู่ในรุ่นของ Vice Cup F6 ครับพี่
ครับ ก็เมื่อกี้รุ่นแรกประเดิมสนามไปนะครับก็เป็นน้องๆรุ่น
ครับผม
C ขาขับ พอขยับรุ่น F ขึ้นมาก็จะเป็นรุ่น Official ละนะครับก็
ครับผม
วิ่งกันทั้งหมด 10 รอบ
10 รอบสนามครับผม
10 รอบ งานแข่งขันดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับฟาอีเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์กันนิดนึงครับ
ครับผมขอขอบคุณยางโตโยไทยครับผม ขอบคุณ Isuzu D-Max 2024 เหนือลิมิตพิชิตโลก ขับ3ครับ Wise Automotive Liquid พอรักรถจึงไว้ใจขอขอบคุณ PTT Lubricant ครับผมผ้าเบรก NEXZTER Akana CarbonWizard และกิฟต์บายต่อสยามครับ โอ้ผมนี่ตาลายแล้วเริ่มมึนแล้วเนี่ย
ฝ่าย อยู่มาอยู่หลายวันแล้วไงตั้งแต่วันพฤหัสไงใช่ไหมมึนมึนมึน
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยนะครับก็ไม่มีทุกท่านก็การขับเคลื่อนกีฬามอเตอร์สปอร์ตก็
ครับผม
จะเขาเรียกอะไรเหนื่อย
ครับผม
<laughs> สำหรับใครที่ดูอยู่ทางบ้านครับอยากเข้าชมได้ไหม
มาเชิญชมรับชมฟรีที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาเลยนะครับผม
เอาตรงๆนะวันนี้ถือว่าแดดดีและสวยเลยนะครับแดดดีและสวยเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
มีคนถามว่ากระบะมีแข่งไหมครับมีนะครับก็รุ่นต่อไปก็เป็น C17-1
ครับผม
นะครับเป็นปิกอัพบรรลือโลกแล้วก็จะมีในรุ่นของ 3.0 นะครับแล้วก็มีรุ่นของแชมเปี้ยนลีกแล้วก็
อ่า
1.9 ดูได้ทั้งวันครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ก็สลับไปเรื่อยๆเรียกว่าการวางตารางการแข่งเนี่ยพี่บังทางผู้จัดเนี่ยก็คือทำให้หลากหลายนะไฟอีททำให้หลากหลายใช่
ครับผมให้มันสนุกนะครับผมเปลี่ยนอารมณ์บ้าง
มีกระบะบ้างมีรุ่นใหญ่มีรถเล็ก
เนี่ย อันนี้ก็เลโทอย่างนี้
เรา ใช่
ใช่ครับผม
ก็ทำให้ เขาเรียกว่าดูไม่น่าเบื่อนะครับ
ครับผม
โต๊ะกลาง บอกว่าอะไรอ่ะวันนี้ได้เชียร์รุ่น OF 11 โอเคเด็กชาย
พี่โต๊ะกลางนะ
โต๊ะข้างๆพี่เรียกชื่อใหม่เขา
อ่า โต๊ะริม
โต๊ะริม
เออ
แม่โต๊ะริมเดี๋ยวอกหัก
<laughs>
คุณกัญญานิวบอกว่าเชียร์ทุกคนเลยขอบคุณมากครับคุณกัญญานิวนะครับ นี่ครับก็คันนี้ก็เป็นรถจาก Isuzu นะครับที่เป็น safety car ให้เรา
อ่า
นะแล้วก็สวยแล้วตอนนี้ยิ่งพอตอนนี้นะมีโฉมใหม่ออกมาแล้วนะครับ
ครับผม อืมใช่พี่
ก็ลองไปดูนะครับเมื่อวานเพิ่งเปิดตัวล่าสุดเลยและเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่มากนะครับที่ไอคอนสยามจริงๆที่ถ้าพี่ไม่ติดมานี่พี่ก็ต้องไปงานเปิดตัวแหละ
ครับผม นั่นแหละครับเหนือลิมิตพิชิตโลกนะ
นะลองไปดูนะครับ คุณอะไรเนี่ยคุณแบงค์เหรอครับคุณแบงค์บอกว่าเชียร์ อะไรนะร้านคลังแสงอะไหล่ ไททันเบอร์383อ๋อเดี๋ยวก่อนฮะใจเย็นฮะ
มารุ่นหน้านะน่าจะรุ่นหน้าใช่ไหม 383
รุ่นหน้า ใช่ครับ ใช่ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับ ใครทำอะไรที่ไหนยังไหลมาเลย
อ้าวคุณ อนุชิตบอกวันนี้ 70 Day ต้องเชียร์ KE 70 อยู่แล้ว อ้าวเหรอครับ
ใช่
วันนี้เขาเป็นวัน
อ๋อวันนี้วัน 70 Day เหรอ
อ้าวเหรอ
โอ
ว้าอ้ย่างเงี้ย
ก็สวัสดีพี่น้องชาว KE นะครับทุกท่านเลยนะครับ
ครับผม ต้องบัฟพลังกันหน่อย
นะก็ เรียกว่าเป็นรถที่คลาสสิกมากๆนะครับ
ครับผม
70 เนี่ย ใครก็เอามาทำแข่งนะเรียกว่าเป็นตำนานของรถแข่งเลยทั้งแรลลี่ทั้งทางมาทางเรียบนะครับ
ใช่
แต่ผมต้องบอกเลยผมต้องขอบคุณเพราะว่าผมเพิ่งได้คัมภีร์มาไฟอิสเนี่ยบอกเลยได้จากอาพิทักษ์มานะไม่หาไม่ได้นะฮะเป็นเขาเรียกว่ารวม50
อืม
ปีการแข่งขันเลยนะฮะของเมืองไทยเลยนะ
เนี่ยนะครับตำรานะตำรา
ใช่ใช่เดี๋ยวกลับไปนอนอ่าน
พิชัยสงคราม
เอาไปวางหนุนหัวจะได้ซึม
<laughs>
<laughs> ไม่คนไทยไม่เกิน9บรรทัด
ไม่อ่านไม่อ่าน
<laughs> พี่เน้นซึม
อ่านไม่เกิน8บรรทัด
ใช่คุณวัชรฤทธิ์อ้าวเจ้าฟ้า สวัสดีฟ้าพิสต็อป นะมาเที่ยวมั่งดิฟ้า พี่ฟ้าเนี่ยเขาอยู่พัทยา
ครับผม
นะพี่ฟ้าเขาเปิดอู่อยู่แถว เขาเรียกว่าชัยพฤกษ์แยกชัยพฤกษ์ไปทางหาดจอมเทียนนะฮะ
ครับ
วันดีคือดีนั่งเป็นประธานไงลองกับเจ้าตั้ม หารถออกงานโชว์ทั้งวัน เนี่ยตัวแทนของพัทยาเขาท่านประธานกับเลขา
อ๋อ
วันๆเอาแต่รถโชว์รถโชว์รถโชว์โชว์ทุกอาทิตย์นะฮะโชว์ทุกอาทิตย์ เอ้าน้องบอกหน่อยอีกรุ่นหนึ่ง
ครับผมแจ้งหน่อย47ครับผมติด Time Spotter ปากทางพิษเวลานี้เลย 47-1 นะจ๊ะ
จ้ามาเลยนะครับแล้วก็รถทุกคันนะครับพี่น้องใน F6 นะครับอย่าลืมนะครับแข่งเสร็จแล้วนะครับนำเข้า parc fermé ด้วย
ครับผม
นะครับเข้า parc fermé ด้วย
อันนี้ครับมาดูแมงวันดีกว่าพี่ป๊อป
เฮ้ยเดี๋ยวดิโหตากล้องแกเอาภาพสวยๆดิผู้หญิงเต็มร้านนะต้องไปถ่ายแมงวัน
คุณถ่ายแมงวัน
โอ้ยตัวเจมโอ้โหลืมเรียกชื่อจริงโอ้นะฮะแล้วบอกว่าแหมนั่งอยู่กับผู้กำกับมือทอง นะครับ พวกพาไปดูแมงวันซะงั้น
อันนี้ครับ starting grid ลำดับที่1หมายเลข2ครับสเตฟานเบอร์เกอร์
ใคร โอ้ยสวัสดีครับสเตฟาน Good morning ไม่ได้เจอเลยนะสู้ๆสเตฟาน นะเวลี่อะไรสเตฟานชอบบอกอะไรนะ
Very hot นะร้อนจริงๆสบายดีไหม
สบายดีไหม สบายดีไหมก็จะชอบพูดว่าสบายดีไหมสเตฟาน ต่อไปครับ
สตาร์ลำดับที่2ครับหมายเลข6สตีเวนฟิสซิมอนครับผม
โอ้ good luck ครับโชคดีนะครับ
สตีเวนครับผม
Never give up ครับ
สตีเวนนะ
สตีเว่นใช่ไหม
ครับผม ไม่ใช่เจอหลานนะฮะ นักบอลไปทางนักบอลแล้วเนี่ยผมเนี่ย
<laughs> นี่โห
นี่ครับหมายเลข
ผู้บริหารระดับสาวสวยใคร
23ครับคริสพาราม
คิดพีชีพคิดพีชีพ อยู่พีชีพ นี่ครับโมเติร์น
นี่คนนี้ก็
ไม่แหไม่ขึ้นมาทักทายกันเลยนะเธอ นะ วันนี้ยังไม่ได้เดินโชว์โฉมเลย นะฮะน้องสาวน่ารักครับ
นี่คันนี้ดีกว่าครับพี่ป๊อปหมายเลข24อัมพลพรมช่วย
สวัสดีครับพี่ตีแว็กซี่ดูบักครับวันนี้ป่วย เนี่ยยังไม่ค่อยสบายหายไวๆนะพี่นะเป็นไข้
ทำไมครับเนี่ยไป ตากฝนที่ไหนมาพี่ตี
เขาไปออกทริปมาเขาเพิ่งจะหายนะครับก็ใครเป็นกองเชียร์พี่ตีแว็กซี่นะครับก็เชียร์กันเข้ามาเยอะๆครับ
โอ้โห ครับผม
นี่ฮะ
สตาร์ทลำดับที่6หมายเลข13ครับอัครวัฒน์พัฒสิริครับผม
พี่คิวของเรานั่นเองครับพี่คิวเบเดตองครับพี่คิววันพอยต์นะครับแล้วก็
ไมตอน X
รีมทีมแล้วก็ BK Cast แล้วก็ Nexter
ครับผมเห็นเขาบอกเร็วๆนี้มีดีมทีม
นี่
Gen 2นะอ้าว98ครับมาดูคันนี้ดีกว่าเมืองเพียวสุจิตตกุล
นี่แหละครับโอ้โหเมืองเพียวสู้ๆนะฮะเมื่อกี้กินงูเหลือมตอนนี้หล่อแล้วตอนนี้หล่อแล้วชุดหล่อแล้ว นี่แหละครับพัฒนาเร็วนะสำหรับเมืองเพียว
นะครับ ครับผม น่าจับตามองมากครับผม
ครับจับตามองเลยนะ
ตอนนี้ เมืองเพรียวสุจิตกุลจำชื่อนี้ไว้นะเด็กๆน้องๆหนูๆ
ใช่ นี่วุฒิไปส่งใครอ่ะวุฒิใครอ่ะ
หมายเลข25ครับผมเป็น
<laughs> สหัสวุฒิงามแก้วเอาสู้ๆอ๋อวุฒิไปเอาเชียร์นะนั่นแหละครับนะครับวุฒิแบ็กซี่เหมือนกัน
สาวุธงามแก้ว ครับผม
นะไปส่งเพื่อนนะครับสู้ๆนะชื่อนี้มาใหม่นะเนี่ย
ไม่คุ้นเลยนะ
นะโอ้โหคนนี้ฮะกวินบินได้ฮะ
42ครับกวินปฏิพานประเสริฐครับผม
สู้ๆครับพี่กวินนะฮะรถพี่นี่สีสวยจ้าบมากนะฮะพี่กวินบินได้ฮะทุกคนเรียกตามไปหมดแล้วตอนนี้
กวินบินได้ทั้งสนามแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่ ใช่เมื่อวานเจอแกอยู่แกเดินมาโอ้พี่สวัสดีครับ <laughs> พี่เรียกพี่กวินก่อนเลย
อันนี้ครับ39ครับสรวีสอนหิรันครับผม
นี่ครับโอ้พี่สรวีสู้ๆสู้ๆนะสรวีนะไม่ใช่สุรวีนะสุรวี
สุรวีโอ้โหผมก็อ่านในจอมันไม่ขึ้นสละขออภัยครับผม
นี่ สุรวีสุรวี ไม่เป็นไรครับ เราอ่านตามมอนิเตอร์
โอ้เริ่มปวดตา
หมดยังอ่ะ หรือมีใครมีในชื่อมีใครเฮ้ยรถอะไรเนี่ย
อุ้ย หมายเลข53ครับ
อะไรเนี่ยใคร
เอ้า53นี่
เศรษฐวิทย์พี่บอย
เศรษฐวิทย์คุณรัตนาอังกูล
เอาอีกแล้ว เนี่ยเราเนี่ยทำไมชอบทำอย่างนี้เนี่ยเอาอะไรมาเนี่ย
โอ้
ทำไมไม่บอกไม่นัดกันเลย
คุณโยกหลอก
เดี๋ยวเอารถดูก่อนรถไหมขออยากเห็นรถ
แล้วก็เกาะอยู่ได้
แล้วไอตัวนี้ไม่ใช่สตาร์ฟไว้น่ะ
สตาร์ฟไว้เหรอโอ้โหทีมงาน V6
ใช่ปลอมนะตัวปลอม V6 อ่ะเขาเอาน้ำลายแปะไว้
โอ้โห
น้ำลายเหนียวพวกเนี้ย
ของปลอมนะครับผม <laughs> โอ้พี่บอยครับวันนี้เซอร์ไพรส์เลย
ใช่ ฮะพี่บอย ทำไมพี่บอยไม่บอกผมก่อนเลย เปลี่ยนรถครับปกติเขาจะใช้ เจ้าฟาสพี่บอยอ่ะ
ครับผม
สร้างอีกแล้วสร้างคอนเทนต์อีกแล้ว
เนี่ยแหละครับ
สตาร์ทเครื่องยนต์ครับทีมงานออกหมดเลยครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับทีมงานออกครับ
เอาคุณซีริทัศน์ออโต้บอกเชียร์เต่านินจาทุกคันนะ
แน่นอนครับก็เดี๋ยวนี้เจ้าจิมมี่เขาก็เป็นสายเต่าไปแล้ว
เออ
นะขับรถไปทั้งทั่วประเทศแล้วมั้งเห็นลงล่องใต้นี่ล่าสุดออกทริปอุทัยธานีไปกับพี่ตีนี่ไง
โอ้โหพี่ตี
พี่ตีไข้กลับมาเลยเนี่ย
ใครกลับมาแข่งต่อด้วยใจรักนะ
ใช่ไหมครับ FC ทุกคนเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ
เมืองเพียว 100% นะ
แน่ชอบสิก็เราสาย200เนี่ยเจ้าฟ้าพี่ฟ้าเนี่ยเขามี180 SS ที่แบบเนียนมากรถหล่อมาก
อืม rare item ไหมเนี่ยพี่
แรเทมจริงใช่พี่ฟ้านี่ดูแลอยู่ท่านเลขาพี่ต้องเรียกท่านเลขา พี่ฟ้าบอกว่าเดี๋ยวถ้าลูกค้าหมดอู่เดี๋ยวผมมาเที่ยวเล่นครับ
เมื่อไหร่จะหมดอะเนี่ย
หมดยากแหละผมว่า
<laughs>
งานดีไง
ครับผม
นี่ครับสาวสวยจากไว้ครับ15วินาทีครับ คนไหนมาจากแดนใต้เนี่ยอยากรู้จังเลยน้องจ๋าพี่มาบอกเลยเนี่ยจ๋า น้องคนไหนมาจากแดนใต้บอกมาจากนครศรีเลยนะ
อืม
บินตรงขึ้นมาเป็นพิตตี้ที่พัทยาเลยนะ
โอ้โหเรียบร้อย
เป็นไงล่ะ
แน่นอนจริงๆครับผม
สุดยอดนะครับนี่ฮะต้อง
สาวสวยจากไวส์
สักไว้ครับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับผมเมื่อเช้านี่ผมถืออยู่เนี่ย ผมวางแป๊บเดียวหายไปไหนไม่รู้ <laughs> โดนแฮปแล้วครับนะฮะ ใครที่รักรถนะยิ่งเป็นรถเรโทรเนี่ยรถสะสมเนี่ยฟาอีท
ครับผม ต้องรักษาให้ดีใช่พี่
ใช่แล้วมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เป็นน้ำยาจากไว้ที่ไปฉีดห้องเครื่องโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำล้างออกเนี่ย
ครับผม
ในตัวนี้ครับก็จะมีสารเคลือบเงาปกป้องรถของคุณเครื่องยนต์ของคุณมันไม่พอเพียงแค่นั้นดิมันจะมีกลิ่นที่ผสมกลิ่นไล่หนูเนี่ยอันนี้ดี
อืม โอ้โหเนี่ยแหละครับตัวปัญหาเลยนะตัวไล่หนูเนี่ยตัวหนูเนี่ย
ใช่ คือตัวไล่หนูเนี่ยมันดีตรงไหนเพราะทำให้มันไม่ไปกัดสายไฟเราแล้วไม่มาทำรังใช่ไหม
ใช่และยิ่งรถเลโทรอย่างนี้อะไรหายากด้วยพี่
ใช่เพราะฉะนั้นคนรักรถครับไปลองดูนะครับได้เลยนะครับตาม โชว์รูมชั้นนำนะครับ
ครับผมหรือมาที่สนามก็ได้มาที่สนามมีราคาพิเศษนะเขาแจ้งมา
ใช่
กระป๋องละ250จากปกติ350ครับผมซื้อเหมากันไปเลยอย่างนี้ฉีดเล่นโอ้โหมัน
อ๋อเขาบอกว่าเซลล์นครมาคนที่แล้วเนี่ยดูดิ
เอา
เนี่ยแล้วก็บอกให้เราบอกว่ามาแล้วปะโถหลอกเรา
เอาโอ้โหหลอกกันได้
รถกี่คัน
13 คันครับผม
13นะครับ ใครที่ชอบนะครับสายเรโทรครับต้องเชียร์เลยนะครับ เบอร์39 ใคร
ครับผม
อ๋อสุรวีชื่อคุณป๊อปเหรอ
สุรวีสอนฮิรัน
ชื่อเดียวกับผมเลยเหรอ อ๋อ คุณนัทบอกว่ายุทธนา นะครับยุทธนาไหนอะฮะ พี่ไม่บอกผมเลยว่าพี่เชียร์ใครคุณกวินมาแล้วฮะคุณเชียร์คุณกวินโคนิ
อ่ากวินโคนี้
ใช่ โคนี้
<laughs> ใช่ใช่พี่
บริษัทเดียวกับลาสต็อปแต่ก่อนเขาแปะลาสต็อปไง
อืม
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโคนิใช่พี่กวินต้องเป็นโคนิ นะโอ้โคนินี่เป็นโช้คอัพที่ ถือว่า อยู่ครองใจมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับโคนิเนี่ยกระบอกแดงกระบอกเหลืองเนี่ยแต่ก่อนพี่นี่กระบอกเหลืองไหม
ครับผม
เกิดทันหรือเปล่าเรา
ไม่ทันนะ
นั่นไง
<laughs> ไม่ทันหรอกครับผม
โอ้ยทำไมทิศโอ้โหดูการเข้าเหลี่ยมเข้ามุมของแต่ละคน
2 by 2 2 by 2
ดูโหเก๋าเลยรุ่นนี้เก๋าไงไอ้ผมไม่จำเป็นต้องเรียงชิดกันกับพวกคุณหรอกเดี๋ยวผมจัดแบบนี้แหละเดี๋ยวเขาไม่ปล่อยเลยงานเข้าอ่ะ
แล้วดูคิดครับ โอ้โหลงแล้วลงอยู่
คิด
ลงต่อ
ลงแล้วอยู่ลงต่อไม่เป็นไรสบายสบาย คิวเตรียมสอดเลยนะคิวจะปล่อยไหมเนี่ยไฟแดงจะดับไหมฮะอ๋อไฟแดงดับครับ
อ้าวดับครับผมเอาเลยครับเปิดแข่งเกมการแข่งขันครับผม
เราก็ดูใหญ่เลยฮะ
F6 White ครับสเตฟานเบอร์เกอร์อันดับที่ 1 อันดับ 2 เป็นสตีเวนฟิสซิมอนอันดับ 3 คิสบาลัม
จ้ะ
อันดับ 4 พี่ตีดูบักขึ้นมาแล้วและตามด้วย พี่คิว มาครับผมมา
ขยับเข้ามาครับขยับขึ้นมา
รอดูกันครับผมโอ้โหเมืองเพียว
ใครกองเชียร์ใครครับมาดูฮะ
กองเชียร์ใครอยู่ไหนกองเชียร์เมืองเพียวดูว่าโอ้ยเมืองเพียว
300 300 300 300พี่ตีบอกโอ้โหเพียวเพียวเข้าอย่างนี้เดี๋ยวเพียวสะบัดมาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมถ่ายออกเลยฮะ
เข้าพี่ตีโอ้ย
ขับหลังไง พี่ตีบอกโอ้โหใจเย็นเมืองเพียวไปก่อนเลยนี่ครับเจ้าคิวเบเนตองครับกับเครื่อง K ของเขาครับแล้วก็ไปไล่อยู่กับกลุ่มหน้านะครับเป็นคริสพาราม
ครับผม
โอ้ข้างหน้านี่เด็กอินเตอร์หมดเลยดิ
เด็กอินเตอร์หมดเลย
โอ FT หมดเลย F6T หมดเลยเทอร์โบข้างหน้าหมดเลยนะครับเอาละครับดูฮะเดี๋ยวมาดูเด็กอินเตอร์ครับกลุ่มหน้าเนี่ย มีใครบ้าง
มี
สเตฟาน
สเตฟานสตีเฟนคิส
สตีเวน คริส แล้วก็มีเจ้าคิวแล้วก็เมืองเพียว
ครับผม
นะครับส่วนอภพล
นี่ครับกลุ่มนี้นี่แหละครับรอดูครับ
นี่ก็ไล่ละไล่ละไล่ละเอาละ
บีเข้ามาขยับกันเข้ามาเล็กน้อยเอากลุ่มนี้ดีกว่าครับพี่กวิน
นี่ นี่คุณป๊อปเนี่ยหมายเลข39เนี่ยนะ
พี่กวินโคนี้
แล้วพี่กวินคนนี้พี่กวินคนนี้แล้วใครตามหลังมาน่ะ
เป็นทิโมธีซีเลนสกี้ครับผม
โอ้ทิโมจี้ออกมาแล้วน่าจะออกจาก pit start
นะครับผม แน่นอน
เอาแล้วครับมาแล้วไล่บี้กันขึ้นมาครับโอ้โหหมายเลข83ครับนึกว่าใครฮะ ทีมนั่นเองครับทีมรอทิมครับทีมรอทิมฮะทีมจะทิมไม่ได้ครับโอ้โหเต่ามันแรงอย่างนี้
โอ้ย สุรวีครับผมโอ้โหไม่ธรรมดายังไง
โอ้ยเต่าสองคันนี้มันแรงจริงๆครับคุณผู้ชมกัดกันจะโหเดือดเลย
นี่นะครับเต่านินจา
เต่าส้มเต่าขาวครับโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะแรงนะฮะ
ขบวนการ
ดูครับทีมจิเอาเต่า
เอา
จะกินยาเต่าไอ้เต่าโอ้โหเลี้ยวขึ้นมาก่อนเลี้ยวโอ้โหคุณป๊อปผมเลี้ยวขึ้นมาก่อนนะโอ้โหหลุดไปนิดนึงฮะ
โอ้ย โอ้สุรวีครับหลุดนิดนึงอะไรนี่ครับอันดับหนึ่งของเราครับสเตฟานครับผมอันดับ2สตีเฟนอันดับ3คิดโอ้โหผมนึกว่า
จังหวะนี้
สตีเฟนเจอหลาดกับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะไม่ใช่สายบอลนะเราเนี่ย
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ลงสายบอลตลอดเลยเอาละครับตรงนี้เข้ามา S1 S2 ครับ
เรียกว่าพี่คนนี้ให้บอลแม่นมากเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวโอ้โห แบ็คครับแบ็ค
โอ้ยติด
ยังไงได้หรือเปล่าเหมือนคิดเขารอบเมื่อกี้เขาวิ่งสนุกอ่ะพอมารอบนี้มันเป็นเลสที่เขาเคี่ยวอยู่ไง
ครับผม ใช่ครับผมลุ้นแชมป์ลุ้นแชมป์โอ้ย
เริ่มโอ้โห หมายเลข13ครับอัครวัฒน์ครับแหมเจ้าคิวครับขับแบบ เรียกว่า training มาเพิ่มวิชามาไล่กดดันกับข้างหน้าซึ่งคนละรุ่นกับเขาด้วยนะ
ครับผม เอามันแล้วเอามันอย่างเงี้ย
ไล่คนละรุ่นเลยครับตอนนี้ครับขยับมาครับนี่ครับคิดพาลัมปิดอัพ พี่บอกว่าฝรั่งสอนภาษาไทยผมแล้วครับพีชีพไอจะพีชีพ
พีชีพครับผมมา
บอกว่าพีชีพเดี๋ยวดูว่าเขาจะพีชีพหรือเปล่าครับยอมป๊อกเลยฮะดูฮะและลายเนี่ยไม่ใช่ตอนแรกก็ดูเป็นสติกเกอร์นะคุณผู้ชมนะจริงๆไม่ใช่นะทำสีเลยอ่ะ
ไม่ใช่นะครับผม ทำสี ใครอยากได้สีสวยๆแบบนี้
เขาเป็นทำเป็น paint เหมือนปากกาไงไอเดียดี
ใช่ ลองไปถามคิดดูทำยังไง
คิดไม่บอกเพราะคิดไม่ได้ทำนะไปจ้างเขาทำ
<laughs>
เอาละก็ไล่เข้าไปครับตอนนี้นะผู้นำนี่เวลา1
ผู้นำ
นาที 14 แล้วก็ตีเว่นก็1
ยืดออกมาครับผม
นาที
ครับผม
14โอ้เร็วทั้งคู่ครับเวลาเท่ากันเลยเขาเป็นเพื่อนกันด้วยนะ
ใช่อยู่เต็นท์ <laughs> พิษเดียวกันนะ
เต็นเดียวกันเลยพิษเดียวกันเลยสีกันด้วย
ครับผม
นะครับ ไปแล้ว นี่ครับตามมาด้วยนี่ครับ3คนนี่นักแข่งต่างชาติคุณผู้ชม
ครับผม
ความเร็วนี่เป็นธรรมดานะครับตอนเกียร์ปลายๆนี่เห็นบอกเกือบ200 นะครับ
แล้วดูสตีเว่นเข้าสู่ทางตรงมาคิดจะเบ่งไหม
เอาละเอาละ
โอ้โหสตีเว่นยืด
ยืดยืดยืด ยืด
ยืดไป
ยืดเฮ้ยแต่ไม่ธรรมดานะสำหรับอัครวัฒน์นะก็ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นมานะ
ครับผม
ใกล้เข้ามาเลย ดูดิครับขยับติดเข้ามาขยับติดเข้ามาเรื่อยๆเลยครับ หนีไม่พ้นฮะยังตอนนี้ก็คิดละเรียบร้อยครับคิดแซงขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สตีเว่นตกไป
ครับผม
คิดนี่แหมร้ายกาจจริงๆจ้องจังหวะอยู่นะครับเนี่ยมีตั้งหลายรอบอ่ะนะนี่ผ่านไปกี่แค่3รอบเองอะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบก็ต้องแบบนี้แหละนะครับ
ต้องดูยันจบนั่นแหละครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะแล้วลง 100R มา
ใช่ไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวไงมันต้องมีทั้งเครื่องยนต์เหนียวด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
ครับผม
นี่ครับคุณอนุชาบอกว่า FC ทุกคนทั้งสนามเลยครับสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีด้วยนะครับ คุณณชาครับสวัสดีคุณณชาค่ะคุณณชาบอกว่า FC พิธีกรครับน่ารักมากเลยคุณณชา
ครับผม และเบเนตองไล่ติดมาแล้วครับพี่ยังไงเบเนตองเจอกับสตีเฟน
ครับ ครับ ครับ
เข้าสู่โค้งไปอีกไม่กี่โค้งก่อนทางตรงมายังไงจะทันหรือเปล่า
มาแล้วนี่ครับ
คู่นี้ก็ติดกันมาอีกแล้วครับผมเริ่มแบ่งกลุ่มมา
ชัดเจน
ครับผม
แบ่งกันชัดเจนนะครับข้างหน้านี่ก็เป็นรุ่นเดียว F6T
ใช่
เฮ้ยทำเป็นเล่นครับคุณผู้ชมครับคริสพาลัมที่เป็นอันดับ2นะตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเวลาของเขานะครับรอบที่ผ่านมา1 นาที 12เร็วกว่าผู้นำครับ
เอาเป็นเรื่องละทีเนี้ยนะครับผมสเตฟานครับผม
ผู้นำนี่1 นาที สเตฟานเนี่ย1 นาที 14เอาแล้วไงครับคิดเอาจริงแล้วไล่แซงพี่บอยครับพี่บอยเศรษฐวิทย์ต้องเปิดให้ครับเอารถอะไรมาไม่บอกกันเลยด้วย ดูครับ
โอ้แต่คลาสสิกนะคลาสสิกนะ
เป็นคลาสสิกไงเป็นคลาสสิกไง โอ้โหเอาแล้วครับดูครับคิดพารามตอนนี้ครับมาแล้วครับความสนุกมากดดันกับสเตฟานเบอร์เกอร์ครับเอาแล้วครับคิดจะชวนสเตฟานลำครับคุณผู้ชมครับ
ดูครับใครจะลำไกลโอ้โห
เฮ้ยสเตฟานยืดอ่ะ
ยืดนะ
ยืดครับคุณผู้ชม คือในสนามพีระเนี่ยฟาอีทช่วงที่จะทำความเร็วเนี่ยถ้าอยากเร็วนะมันก็ต้องตั้งแต่ไม่ก็คือตั้งแต่ 100R S1 S2 เนี่ยถ้าคุณกล้าบินกล้าใส่เนี่ยเวลามันจะเร็ว
ครับผม 100R ไม่ใช่ เนี่ยแหละครับ ครับผม
เพราะทางตรงมันยืดกันอยู่แล้วเครื่องแรงไง
แต่คู่เนี่ยติดกันเลยครับผมโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วครับ
ยังไง นักแข่งชาวไทยครับผม
ฮะ
อัครวัฒน์พัสสิริครับผม
มาแหมาแล้วครับ โอ้แหมกองเชียร์ผมนะก็เป็น FC กันนะขอบคุณนะฮะคุณณชานะฮะโอ้โหพิมพ์มาส่วนตัวเลยนะฮะขอบคุณมากนะฮะ
ครับผม <laughs> โอ้โหกองเชียร์ส่วนตัวพี่ป๊อปแต่ผมยังไม่มีอะเด ผมยังไม่มีอะดิ
น้องผมว้าเหว
นั่นแหละครับ
เอา ยังไงก็ชิมฟาอีทหน่อยเฮ้ยนี่ KE
เอาดีแล้วครับผมทิโมธีซีเลนสกี้
1 KE Day
KE Day เอา หน่อยฉลองนะฉลอง KE
KE Day เอาหน่อย นี่ ใช่หมายเลข25ครับสหัสวุฒินะครับงามแก้วนะครับในแล้วมาเจอใคร
และ ทิโมธีซีเลนสกี้ครับผมออสตินมินินะ
อ้าวมาเจอกันหน่อย อ้าว KE Day KE Day 70 Day ครับเอาแซงไหม
โอ้แซงไหม
ทีมแตกแล้วเต็มแตกแล้วโอ้โห70
เรียบร้ อย
Day ผมเหลืออยู่คันเดียว
โอ้โหแน่นอนครับผมทิโมธีซีเลนสกี้ครับผม ก็ดูแลโดยทีมงานออสตินสยามเจ้าตาลนั่นแหละครับผม
อ๋อเหรอ
ทีมงานช่วยดูแลครับผม
อ๋อเพื่อนเราอะนะ อ๋อใช่คันนี้ที่ถ้าเป็นฮ่องกงบินเขาจะอยู่ก็อยู่ในด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมเขาเร็วมากนะถ้าเทียบกับรถแบบรุ่นเดียวกันเนี่ยทิโมธีเนี่ยเร็วสุดแล้วตอนนี้ใช่
เหรอ แต่เร็วนะทิโมธีก็ไม่ธรรมดานะครับ1 นาทีกว่านะเร็วอยู่1
ครับผม
นาที 14นะ เร็วนะ
โอ้โหเร็วเอาเรื่องเลยครับผม
เร็วนะเนี่ยคันนี้ออกจาก pit start ดูดิ แล้วรถอย่างเงี้ยเล็กๆเนี่ยฐานล้อโอเคเลยอ่ะ เอาเมื่อกี้เห็นแวบๆครับกองเชียร์อยากเห็นขาวๆ
ขาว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 อ่ะขาวขาวอ่ะ
พี่สวิตเชอร์ฮะขอเขา มาแล้วครับคุณผู้ชมครับที่ถามหาอยู่ไหนครับกับแว็กซี่ครับอำพลพรหมช่วยครับผู้นำในรุ่นของ F6U
เต่านินจาอีกหนึ่งคัน
นะ แล้วมีคะแนนนำอันดับ1นะตอนนี้นะครับขณะหนึ่งนะคะแนนนำใช่ในประจำปีในรุ่นของเขาครับพี่ตีนั่นเองครับแว็กซี่ครับ
โอ้โห คะแนน รวมประจำปีนะ
นี่แหละครับคันนี้ครับหล่อคีน นะครับแล้วก็ใครที่ชอบรถโฟล์กนะครับเป็นอาจารย์ของหลายๆคนนะพี่ตีเนี่ยใช่
ครับผม พี่ตีนะครับ เรียกว่าอยู่กับรายการเรามาตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ตั้งแต่โอ้โหยังพี่ตียังเด็กอะฮะตอนนี้ก็เด็กเด็กฮะ
โอ้โห ตอนนี้เด็กๆเยอะแล้วแหละฮะแม่ล้อเล่นนะพี่ตี
นี่ครับนี่แหละครับอัมพลผมช่วยครับลื่นปื๊ดที่เราชอบเรียก
รื่นปื๊ดใช่
เพราะว่ารถพี่ตีดูแลรักษาดีมากๆต้องบอกอย่างนี้ครับและยิ่งมีแว็กซี่เนี่ยผลิตภัณฑ์ดีๆเคลือบเนี่ยดีเลยแต่ได้ข่าวว่าสนามเราเนี่ยก็มีการอาบน้ำให้ด้วยใช่ไหม
ครับผม อันนี้ครับผม
ได้ข่าวว่ามีอาบน้ำรถให้ด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โหแหม
ต้องมาดูกันนะ
ไม่ธรรมดานะครับนะแข่งแล้วมีอาบน้ำรถให้ด้วย ดูครับอำพลผมช่วยครับ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องระบายความร้อนนะฮะด้วยอากาศเป็นเครื่องเขาเรียกอย่างที่พี่เคยพูดว่าเครื่องแท้ๆอ้าวเฮ้ยตรงนี้มาดูดีกว่า
เอา คู่นี้ถูกรุ่นถูกที่ถูกเวลาติดกันเมืองเพียวไล่อัครวัฒน์พันศิริ F6C อยู่ในรุ่นเดียวกันมาแล้วจ้าเมืองเพียว
นี่แหละ
FC เมืองเพียว 100% มาจัดมา
ทีมเดียวกันด้วยนะ
ใช่
<laughs> ที่เขาเพิ่งเข้าสังกัดกันมาทั้งคู่เลยกับ BK คัทอ่ะ
น่าอยู่ข้างกันนั่นแหละครับผม
แล้วก็ Nexter เนี่ยทีมเดียวกันเลยนะครับคือตอนนี้มี เขาเรียกว่าโครงการนักแข่งหน้าใหม่ของทั้ง Nexter เองทั้ง
ใช่
VK นะครับก็พยายามหาดาวรุ่งขึ้นมาก็ดูจากรายการแข่งเนี้ยก็ดึงเข้าสังกัดเข้าทีมให้การสนับสนุนก็ถือว่าดี
ครับผม เรียกว่าผลงานเข้าตานะ
ใช่อย่างเมืองเพียว300เนี่ยทุกคนจะเห็นเขาจริงเมื่อ 6-7 เดือนเมื่อต้นปีเนี่ยแหละเขาเพิ่งมาเล่น
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
เหมือนกล้องจับอะโห ดิฟไม่ได้ครับเมืองเพียวโอ้โหอยู่สายเลี้ยวนะ ก็จะท้ายสะบัดอย่างเดียวครับดูครับรถหมายเลข 98
โอ้ไปทางคนจีนซะแล้วสายเลี้ยวไปแล้วเมืองเพียวโอ้โหเรียบร้อยครับอัครวัฒน์พัชรีห่างเลย
มาเลยครับใครที่อยากเข้าดูได้สนามมาเลยครับคุณหน้ากากคนดีบอกอยากดูที่สนามมาได้เลยนะจ๊ะมาทักทายกันด้วย เอาละครับดูครับเมืองเพียวเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบสะสมรถคลาสสิกเยอะมากในยุค
ครับผมใช่
90 นะครับเรโทร
เมื่อกี้เราก็เล่าประวัติเขาไปแล้วนะนั่นแหละชีวิตเขา
ดราม่า <laughs>
ดึงดราม่าหน่อยดึงดราม่าหน่อย
เนี่ยตอนนี้แบบพอขึ้นหลังรถไม่เห็นมีดราม่าเลยอะใส่ใหญ่เลยคุณผู้ชมใส่ใหญ่เลยนะฮะนี่ฮะ
โอ้โห
ม้าแดงม้าแดง
เนี่ยครับวัยรุ่นดอนเมืองนะใช่ไหมเขาบอก
ตอนนั้นเขาอยู่ดอนเมืองตอนนี้เขาอยู่แถวนี้แล้วชลบุรีแล้ว นี่ครับผู้นำสเตฟาน เฮ้ยสเตฟานยังนิ่งอยู่นะ
ยังนิ่งอยู่
และเวลาสเตฟานก็ลงด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมเป็น1-1-2เหมือนกัน
ตอนแรกเขาที่เร็วสุดนะ 1-4 พอเขาเห็นคริสพาลัมมาใกล้ๆเขากดใหญ่เลย
ใช่
เนี่ยสเตฟานก็โอเคนะ ครับก็เซ็นรถมาดีนะก็คือต้องลุ้นอย่างนี้สเตฟานอ่ะชอบมีปัญหารอบหลังๆตลอด
ครับผม ใช่เขาชอบตกม้าตายแบบ
ตัวล้อน่ะรถก็จะฮีทบ้างอะไรแบบนี้เป็นประจำเราต้องมาลุ้นกันซึ่งเหลืออีก2รอบเท่านั้นครับแล้วมาเจอคันหน้าครับไม่เจอใคร
บาง ครับผม พี่กวิน
กวินคนนี้ กวินคนนี้ เอาแล้วครับเต่าฮะเต่านินจาใช่ไหม กองเชียร์เต่านินจาก็เยอะ
เต่า เต่าเจอนกแก้วหน่อยนี่นกแก้ว
คุณผู้ชม ดูฮะดูฮะแบงค์ไฟมาทีลูกมันเริ่มเลยอ่ะ นะยืนใกล้ๆที่พองนั่นน่ะ
โอ้
โอ้โหดูครับขับซ้าย
แต่ชุดแต่งเขาสวยนะครับผม
สวยสวย หล่อนะแล้วเป็นชาวต่างชาติที่ชอบแข่งรถมากนะก็อยู่รายการเราเนี่ยยาวนาน
ครับผม ใช่
แก๊งเนี้ย
แก๊งอูสนะครับผม US Motor รับป้าย last lap ไปแล้วครับผม
อ่าฮะ ครับ
เนี่ยครับผู้นำของเราสเตฟานเบอร์เกอร์ครับผมไม่น่าจะมีปัญหาอันดับ2อันดับ3อยู่ตรงนี้ดีกว่ามาดูตรงนี้ดีกว่าขึ้นไหมสตีเฟนเจอคิส
ขึ้นไหมเฮ้ยคิดตกลงครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ทำให้สตีเฟนครับขึ้นมาเป็นอันดับ2อครับแม่ละครับพีชีพของคิดครับ
เอาละครับ
ดูออกอีกรอบหนึ่งว่าเขาจะพีชีพหรือเปล่าครับ
<laughs>
โอ้โหดูครับก็สาขึ้นแซงเป็นอันดับ2แล้วนะ
ครับผม
แล้วเวลาคิดตกลงจริงๆด้วย
ใช่ครับผม
ตกลงจริงๆด้วยคุณผู้ชมครับน่าจะมีปัญหา
เรียกว่าน่าจะยังไม่พร้อม
ก็อย่างที่บอกอะเขาเคยบอกแล้วว่า
เกียร์3เกียร์ 4 นั่นแหละครับผมปัญหา
คือสามพิเศษก็เข้าไม่ค่อยได้เข้าลำบาก นะครับ
ครับ
นี่ครับผู้นำ
อยู่ที่100R แล้วนะห่างเยอะครับไม่น่าจะมีปัญหาครับผมสำหรับสเตฟานเบอร์เกอร์ final lap แล้วนะครับผม
ขอบคุณทุกคนฮะแหม FC ผมเยอะเหลือเกินนะฮะมาคุณนิรชาบอก FC พี่ป๊อปขอบคุณมากครับ FC คุณนุกเหรอ
นุกภาระเพื่อน
นุกภาระเพื่อนเหรอเดี๋ยวรุ่นหน้า
เดี๋ยวเจอกันแล้วล่ะ
17-2 ไอ้-1มารอแล้ว นะครับ เอาละชมหน้าผู้ชนะนะน่าจะไม่มีปัญหานะไฟอิท
ครับผมไม่น่าจะมีปัญหาแล้วเหลืออีกแค่หนึ่งโค้งสุดท้ายสำหรับสเตฟานเบอร์เกอร์จาก US Motor ครับผม
ครับ
เรียบร้อยแหละครับผมต้องดูครับผม เรียบร้อยครับผมรับชมตามมากรุปไปครับผมสำหรับสเตฟานเบอร์เกอร์และอันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4 มานี่ครับผมโอ้โหยังไงครับสตีเวนฟิตซิมอน
โอ้โห
คริสพาลัมและเป็นอัครวัฒน์พัสสิริครับผมตามลำดับ
ก็ ใช่ครับ เพียวอยู่ไหนอ๋อเมืองเพียวมาละอยู่ตรงนู้น
เพียวน่าจะอยู่ในอันดับที่ 5 ครับผมหมายเลข 98 ครับเมืองเพียวสุจิตตกุล
ก็ จบไปตามนี้ครับเคลียร์ นะฮะ คิดบอกว่าต้องไปทำรถแล้วล่ะ
ครับผม
<laughs> ต้องไปทำรถแล้วปกติเนี่ยคลิปก็หัวนะเนี่ยมีปัญหา
ใช่วันนี้มีปัญหาผมนั่นนี่ครับ The winner ของเราครับผมหมายเลข 2 สเตฟานเบอร์เกอร์ best time 0112 ครับท่านผู้ชม เร็วมากครับผม เดี๋ยวเรามาดู Race Result กันก่อนสักครู่ครับ นี่ครับอันดับ 1 ครับ เป็นสเตฟานเบอร์เกอร์อันดับ 2 หมายเลข 6 สตีเฟนซิฟิตซิมมอน 3 ครับ 23 คริสพาลัม 4 13 อัครวัฒน์พัสสิริ และลำดับที่ 5 ครับ 98 เมืองเพียวสุจิตตากุลครับเอาครับและตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านชมไฮไลท์กันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับโฉมหน้าผู้ชนะของเราครับ เรียกว่าดูเดือดเลยทีเดียว เดฟานนะครับกับสตีเวนนะครับเพื่อนซีครับสองคันนี้นะครับแล้วก็ ทยอยเข้ามานะครับจบในรุ่นนี้ไปนะครับนี่ครับสตีเวน ฟิซิมอนนะครับแล้วก็สเตฟานแล้วก็ตามด้วยคริสพาลัมนะครับ ก็เป็นนักแข่งชาวต่างชาติกันครับคริส อยู่โอเคคริสโอเคโอ้โหเสียดายนะครับขึ้นมาเป็นอันดับ2อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจครับมาชมความมันในรุ่นต่อไปครับ